เราปลูกกี่ปีเราถึงจะได้ผลขนาดนี้ครับ
ก็อย่างต่ำเลย 3-4 ปี
ครับ
สะสมอาหารเรื่อยๆเนาะสะสมอาหารตามใบของเขาเลี้ยงไปเรื่อยๆเลยสะสมพอถึงช่วงอายุเขาเนี่ยก็จะค่อยออกดอก
ครับ ครับ
พอได้ดอกมาแล้วเราก็ผสมเกสรแล้วก็เนี่ยแต่ละฝักก็คือเท่ากับหนึ่งดอกแล้วก็ไล่ผสมให้ครบทุกดอกเลยก็จะได้เป็นฝักออกมา คือผมมาปลูกมาตั้งแต่มีแค่ต้นเดียวเนาะผมไม่ได้ซื้อมาเป็นแบบแต่หลายต้นแล้วมาปัก
ครับ
อันนี้คือปลูกจากต้นเดียวเลยประมาณ 12 ปีได้แล้วปีนี้เข้าปีที่ 12 ต้นมันใหญ่สมบูรณ์เนี่ยมันเก็บอาหารได้เยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะให้ผลผลิตได้เยอะแล้วอย่างปีนี้ก็คือได้ประมาณ
ครับ
400 กว่าฝัก
เขาไปทำอะไร
โดยหลักเลยน้ำขนมกับน้ำหอมเพราะว่ากลิ่นเนาะกลิ่นวานิลาเขาจะใช้ตัวกลิ่นของมันเลย
เขาขายยังไง
มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของฝักเนาะถ้าเป็นฝักเล็กๆแบบเนี้ยคือเราเอาไปบ่มเนาะ
ครับ ครับ
เอาไปบ่มจนมันได้กลิ่นแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องดูว่าสารวานิลินหมายถึงว่าไอ้ตัวให้กลิ่นอ่ะมันเยอะขนาดไหนถ้าเกิดว่าให้กลิ่นได้เข้มข้นเนี่ยฝักหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า100
ครับผม
บาท
ฝักเรื่องนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝักไซส์ใหญ่ๆออกมาใหญ่ๆเนี้ยก็คือไม่ต่ำกว่า200